ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่คือช่องพัดอนิเมชั่นในวันนี้ ผมจะมาสอนเล่น ตัว Chance นะผมก็คือคุณโอกาสของเรานั่นเองเดี๋ยวผมขอ เฮ้ยผิดอัน โอเค Chance หรือนักเสียงของเรา
มันไม่มีอ่ะ
ก็คือนะผม
ไปดูมหาพันธ์มา
Chance จะมีอยู่สี่ skill skill แรก
ก็พรุ่งนี้แหละ
โยนหัวก้อย
ตอนไปมันมืดแล้วไง
Chance จะโยนหัวก้อยนะครับผม หากเขาโยนหัว จะมีเสียง มีเสียง แต่ถ้าเกิดเขาโยนได้ก้อย เขาจะติด weakness ซึ่งจะค่อยๆเพิ่มไปทีละหนึ่ง weakness เป็นระยะเวลาสิบห้าวิ ซึ่งทำให้เมื่อเขาจะโจมตีเราเนี่ยจะได้รับ damage มากขึ้น damage ปกติของ Slasher นะครับคือยี่สิบห้านะผมถ้าเกิดนับ weakness ด้วยนะ แต่ถ้าเกิด เป็นตาม weakness ก่อน เออ อ่านก่อน ถ้าติดหนึ่ง weakness นะจะให้จะทำให้ Slasher นะโจมตีแรงขึ้นนะผม จะให้จะทำให้โจมตีแรงขึ้น ซึ่งไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อ Slasher นายมีกล่องพยาบาลปะ เออขอบคุณมาก ลงไปก่อนนะ โอเคเราพูดถึง skill กันต่อ skill ที่สอง ช็อต เป็น skill ที่ Chance นะผมจะได้เมื่อเขานะผมอ่าเดี๋ยวเป็นนะ จะได้เมื่อเขาโยนได้ก้อย ไม่ใช่หัวดิ อ่านนะผม ซึ่ง จะมีโอกาสที่ปืนระเบิดนะผม ประมาณยี่ประมาณเอ่อก็ จำไม่ได้นะผม แต่โอกาสที่ปืนซึ่งแนะนำอย่างหนึ่งนะก็คือให้คุณเนี่ย โยนโยนให้ได้สามก่อนจะดีมาก เพราะว่าจะทำให้โอกาสปืนระเบิดเนี่ยน้อยลงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสปืนไม่ออก ห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาส ปืนออก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดมันยังไม่ออกอีก ไปดูมุนครับ ไปทำมุน โดยที่ตัว Chance ถ้าผมจะยิง จะยิงออกไปแบบ ค่อนข้างจะไกลเลยนะ อาจจะทำให้รู้ว่าไกลแค่ไหน เห็นตัวที่อยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับผม แต่ได้เชื่อออกมาจากนี้ เออตรงนี้ สามารถยิงและโดนฆาตกรได้เลย ซึ่งจะติดซึ่งจะทำให้ฆาตกรครับติดมึนงงเป็นระยะเวลาและยะเวลานะผมสี่วินาที แต่เสียตัว อาชีพอยู่แค่ ยืนตัดและฆาตกรก็จะติดมึนงงเป็น เวลาสองวินาที แต่ หากคุณนั้นโชคร้าย ปืนไม่ออกฆาตกรก็ ตายห่าไปก่อน แต่ถ้าเกิดคุณโชคร้ายกว่านั้นอีก เฮ้ย ไปไปด้วยกันโตไปดิผม เออขอโทษทีพอดีมันโชคดีกันไปหน่อย เออแต่เจอของของยาวหน่อย ได้ เดี๋ยวนายต้องพูดกับคีคีมามาเถอะ นายได้มาจากไหนล่ะ ไม่บอกคุณ แต่คุณโชคร้ายนะผม ปืนระเบิด มันระเบิดไม่ออก ถ้าเกิดปืนคุณระเบิดนะผมคุณจะเสียเลือดไปประมาณสี่สิบมั้งนะ นะผม skill ที่สาม เลือด นะผม ใช้ต้องตั้งชื่ออย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามันจะสุ่มเลือดให้เรานะผม ซึ่งผมจะบอกไว้ก่อนนะว่าผมจะไม่พูดเกี่ยวกับไอ้ว่าต้องทอยเดี๋ยวก่อนนะเพราะว่ามันต้องทอยทุกอันเลย นะผม ซึ่งมันจะสุ่มเลือดนะผมตั้งแต่ เอ่อเท่าไหร่นะตั้งแต่แปดสิบ น่าจะไม่ใช่แปดสิบตั้งแต่หกสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเลย นะผม ซึ่งยิ่งแต้มคุณเนี่ยเยอะคุณก็จะยิ่งดีนะคุณก็จะยิ่งโชคดี เกรดน้อยของช็อตนะผม คือถ้าเกิดปืนระเบิดคุณต้องใช้ skill อันที่สามแต่ผมจะพูดพร้อมกันเลย ถ้าเกิดคุณได้ค่าที่สามนะผมคุณจะเลือกจากคุณเนี่ยจะมีโอกาสโชคดีมากขึ้นนะผม ซึ่ง มันก็ถือว่าดีมากเลยนะแนะนำให้ใช้ในช่วงต้นเกม skill ที่สามปักหมวก เป็น skill ที่จะใช้กับช็อต แต่ขอย้ำเลยนะแต่คือมันต้องใช้ค่าถึงสามค่า ซึ่งมันเนี่ยจะ weakness และค่าแต้มที่คุณสะสมมาทั้งหมด ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันก็เอาไว้ซ่อมปืนนะ ซึ่งทำให้ปืนเนี่ยคุณไม่ระเบิดนะผม เดี๋ยวก็จะมีอยู่ เอ่อหลาย skin ที่ช่วยเรื่องนี้นะผม ไม่ใช่สิ ผมยังพูดไม่จบเลย ปรับโหมดนะผมแนะนำให้ใช้ตอนที่ weakness เยอะหรือว่า หรือว่าปืนระเบิดนะผม ให้ใช้สมบัติสองสถานการณ์นี้อย่าหมุนเล่นโดยเด็ดขาด มาต่อมาเรื่อง skin นะผม skin ครับมีผลต่อการเล่นจริงๆนะผม อันนี้คือเสียงปืนปกติ เดี๋ยวไป โอ้ยระเบิดอีกแล้วชุด เอาใหม่เอาใหม่ ปืนระเบิดอีกชุด โอเค อันนี้คือเสียงปืนปกติ และนี่คือของ Love Shot และนี่คือ skin Love Shot ไปเลย ตรงตรงไม่มีคนดีกว่า งั้นตรงตรงข้างนอกก็กัน เสียงเขาก็จะเบามากเลยนะผม ซึ่งไอ้ skin นี่เนี่ยวิธีหาเดี๋ยวผมจะทำไปคลิปยากนะผมจะได้ไม่เสียเวลามาก แล้วก็ skin อีกแล้วก็จะมี skin Revolver นะผม ซึ่งอันนี้ผมต้อง ให้คุณไปดูช่องเทซีเอาผม คือเงินผมมีเป็นหมื่นก็จริงแต่ไม่อยากจะซื้อ skin เลยอะ คือคุณเข้าใจไหมคือแบบ เห็นเงินสลายหายไปแค่สองพันผมก็แบบเออแล้วอะ โอเค Chance มาเป็นตัวคู่กับไอ้เจ้านั่นสิ โอเค Slasher เตรียมถ่ายรูป ก็ต้องขอตัวลาไปกันไปก่อนนะผม โอเคเดี๋ยว ไม่ ไม่ ดีเดียว Slasher เขาปิดคลิปนี้แทนก็แล้วกัน พอดี มันก็จะลำบากนิดนึง ไอเวตอนไร ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วต้องพูดคิดคิดมาม่าไปเฉยเลย หยุดได้แล้วมันแปดนาทีแล้วไอ้ห่า